สวัสดีครับ พบกับช่องแบงค์บ้านและที่ดินเขาค้อ รีวิวบ้านและที่ดินสวยๆในอำเภอเขาค้อ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ในโครงการเขาค้อไฮแลนด์ ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อครับ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวา ตัวบ้านจะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น เมื่อเข้ามาในตัวบ้านก็จะพบกับห้องโถงนะครับ ห้องนี้ก็จะใช้เป็นห้องกินข้าวนะครับ ห้องนั่งเล่นพักผ่อนภายในครอบครัว มาต่อกันที่ห้องนอนครับ ห้องนอนนี้จะมีประตูสามารถเชื่อมต่อไปหน้าบ้านได้ครับ ห้องนอนที่สองก็อยู่ติดกันนะครับ ห้องน้ำภายในตัวบ้านครับ ห้องครัวมีเคาน์เตอร์ทำอาหารและตู้เก็บอุปกรณ์ มาถึงห้องนอนที่สามครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำภายในตัว หน้าบ้านมีหลังคายื่นออกมานะครับ สามารถถอยจอดรถได้หนึ่งคัน หลังบ้านสามารถปลูกต้นไม้และผลไม้ไว้ทานได้ครับ มีถังน้ำสำรองให้สี่ถัง สำหรับน้ำก็จะเป็นน้ำประปาภายในโครงการนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ มาบ้านหลังนี้ก็เดินทางสะดวกครับ รถมาได้ทุกชนิดนะครับ ในโครงการก็มีระบบรปภ.รักษาความปลอดภัย แล้วก็มีกล้องวงจรปิดภายในโครงการหลายจุดครับ สำหรับการเดินทางไปสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอเขาค้อก็วัดผาซ่อนแก้วเนี่ยประมาณ สิบ กิโลครับ จุดชมวิวทะเลหมอก สิบเก้า กิโล แล้วก็ทุ่งกังหันลมเขาค้อ สิบเจ็ด กิโล สำหรับระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยหก เมตร สำหรับราคาขายบ้านหลังนี้ตั้งไว้ที่ราคา สามล้านสองแสน บาทนะครับ สามารถนัดเข้าชมได้นะครับ แล้วก็ต่อรองราคากันได้ครับ
กดติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดที่ดินเขาค้อแปลงสวยๆ